ครับผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับผม มีเชิญชมอยู่ห้าต้นที่ไม่รู้สีรู้ดอกนะครับผม ตัวนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเนี่ย แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะใช่เฟอร์รารี่ไหม แต่ก็เปอร์เซ็นต์ไปทางเฟอร์รารี่จะสูงนะ ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรเลย ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีแดงหรือเปล่า ตัวนี้ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะ ห้าตัวนี้เอาบอกตรงๆว่าไม่รู้สีก็แล้วกัน แต่ว่าดูใบเอา ดูใบแล้วก็ใบจะไม่เหมือนกัน ก็จะเป็นไม้ที่คนละสีกัน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นสีเหลืองสีขาวหรือสีแดงนะครับผมก็ไม่รู้นะไม้ชุดนี้ ห้าต้นนี้ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทไม่มีค่าส่งนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทไม่มีค่าส่งนะ กับไม้ห้าต้นก็เช้านี้ก็มาเท่านี้ครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ